การพิว่าทำไมพระพุทธเจ้าได้สิทธิบัตรได้ลิขสิทธิ์เกี่ยวกับคอนเทนต์นี้เป็นเพียงผู้เดียวมันจะเกิดคำถามว่าในโลกของเราที่มีมนุษย์มานาเป็นล้านๆชีวิตทำไมแค่คนคนเดียวถึงได้เห็นได้กว้างไปทำไมคนคนเดียวถึงต้องเป็นที่พึ่งของทุกคนและแน่นอนมันก็จะมีว่าคนคนนี้เนี่ยเกิดมาจะมีั้งัมดกี่ชาติจะมาอีกกี่รอบอะไรก็ว่างไปแต่เีาอยากถามว่าทำไม คนคนนั้นไม่ใช่อาจารย์เบียร์ทำไมอาจารย์เบียร์ไม่สามารถจะบรรลุธรรมได้มากกว่าพุทธเจ้าเพราะอายุก็อย่างน้อยไม่ได้มว่าอีกสิบปีถ้าคุณปฏิบัติมากคุณอาจจะเจออะไรมากกว่าพุทธเจ้าได้อีกหรือในโลกนี้จะมีใครบางคนที่เห็นแจ้งวานั้นอีกไหมอันนี้อา,อาจารย์เบียร์เข้าใจคาถามเข้าใจเข้าใจคำถามแบบนี้เรามีคําตอบอยังไงบ้างาคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถรู้อะไรบางอย่างได้เนี่ยต้องใช้ความขวนขวายความเพียรในการได้ความรู้นั้นมาเหมือนคนคนหนึ่งเนี่ยจะประสบความสําเร็จ ในการเป็นเจ้าของกิจาการนักธุรกิจหรือว่าเป็นผู้มีความรู้เชี่ยวชาญได้ใดด้หนึ่งได้เนี่ยใช้เวลาในการสะสมยาวนานมากอย่างจะจบด็อกเตอร์ได้มันไม่ใช่ว่าจบได้ในวันเดียวหรือ2ปีบางคนเนี่ยจบด็อกเตอร์เท่ากันแต่ความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ยังไม่เท่ากันด้วยซ้ําเพราะนั้นตัวนี้มันอยู่ที่การอะไรการสะสมทําไมคําถามทาไมถึงไม่เป็นเราที่สามารถรู้ได้เหนือพระพุทธเจ้าหรือไม่ใช่เป็นใครที่สามารถรู้ได้มากกว่าเพราะอยู่ที่ประสบการณ์การเรียนรู้การบ่มเพาะการสะสม ผู้เจ้าจึงบอกว่าอันนี้เรียกว่าอินทรีย์บาร,รมีของพระองค์ที่พระองค์เนี่ยสะสมมาตลอดสังสารวอันยาวนานสี่อสองไขแสมหากับซึ่งไม่มีใครเนี่ยสามารถสะสมได้ยาวนานเท่ากับพระองค์ดังนั้นมันก็เหมือนกับคนในโลกอ่ะที่มีความรู้ความสามารถเกิดจากการเรียนรู้เยอะๆเรียนรู้สิ่งนั้นใครอยากรู้มากก็ไปเรียนรู้เพิ่มพระเ,เจ้าเนี่ยคือบริบทแบบเนี้ยแต่พระองค์เนี่ยอยู่ในบริบทที่เรียนรู้มาตั้งแต่ต้นแล้วเดินทางมาถึงปัจจุบันจนถึงวันที่พระองค์เนี่ยตรัสรู้ จนบรรลุเป็นพระสามาสมพุทธเจ้าเรียกว่าสัพพัญยุตยานเป็นสัพพัญญูรู้ทุกอย่างทั่วแดนโลกธาตุจากการสะสมของพระองค์เองแต่นั้นถ้าเราอยากรู้แบบพระองค์ไม่ใช่ทําไม่ได้มันไม่จําเป็นไขรก็ได้อาจารย์ก็ได้แต่คําถามคือเราจะมีความสามารถในการสะสมความรู้ความสามารถประสบการ์ตลอดสังสารวัตอันยาวนานได้แบบพระองค์หรือเปล่าอดทนไหวไหมในความยาวนานนี้อดทนไหวไหมต่อการเกิดการแก่การเจ็บการตายที่ไม่จบไม่สิ้นยาวนานมากคําถามคือทนไหวหรือเปล่าจึงมีที่มาที่ไปที่เรียกว่าพระโพธิสัตว์ ก่อนจะเป็นสัมมาสัมพุทธะต้องเป็นโพธิสัตว์ก่อนเพราะนั้นพระเจ้าบอกว่าทุกคนสามารถเป็นโพธิสัตว์ได้แต่จะมีสักกี่คนที่จะเป็นสัมมาสัมพุทธะได้ดังนั้นทุกคนเป็นได้หมดสัมมาสัมพุทธะแต่ทําถึงไหมทุกคนสามารถรวยได้หมดแต่คําถามตัวเองสามารถทําให้ตัวเองรวยได้ไหมทุกคนเรียนหนังสือเหมือนกันได้หมดแต่คําถามตัวเองสามารถเรียนหนังสือให้มีความรู้สติปัญญาเท่ากับคนที่เขาเรียนหนังสือคนคนนั้นที่ประสบความสำเร็จอยู่ในขณะนี้ได้ไหมความอดทนไม่เหมือนกัน ปัญญาไม่เหมือนกันความสามารถไม่เหมือนกันการลงมือกระทําในแต่ละครั้งแตกต่างกันนี่จึงเป็นเหตุผลแตกต่างว่าทําไมต้องเป็นสัมมาสัมพุทธะเพราะพระองค์สะสมมาเหนือกว่าทุกคนในโลกเหนือกว่าสัตว์ทั้งหลายในสังสารวัตนี้ดังนั้นนานๆทีจะมีคนแบบเนี้ยขึ้นมาหนึ่งคนอย่างพระเจ้าบอกว่าพระองค์เนี่ยเป็นองค์ปัจจุบันที่ยังอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วหลังจากเนี้ยอีกประมาณไม่ต่ํากว่า9ก้บกัปจะมีพระเจ้าอีกองค์หนึ่งขึ้นมาที่รู้เหมือนกับพระองค์ตัดสรุปเรื่องเดียวกัน เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยทมแบบเดียวกับพระองค์เรียกว่าพระศรีอริยเมตตรหรือในพระไตปรปิฎกจะใช้คําว่าเมตไตรยคนนี้จะเป็นอีกคนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแต่การนานกายมากมันยาวนานมากไม่น้อยกว่า9กคาสเดกับมันเกิดตายแบบโอ้โหไม่จบไม่สิน้นคําถามคืออดทนไหวไหมถ้าไหวเราเป็นได้ถ้าไม่ไหวก็ยอมรับไปตามความเป็นจริงเป็นผู้เดินตามพระองค์เพียงพอแล้ว